สบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเนาะ
เบิ่งสิได้ ทาง
<laughs> วันนี้เราจะมารีวิวห้องน้ำมาแล้วว่าฮอดเฮ็ดแล้วคันใดเนาะ ไปไปเบิ่งกันเลย นี่
อ่าก็ได้บานประตูสองใบ
ตอนนี้ติดกะโหลเรียบร้อยเนาะ
เด้อ
ห้องที่หนึ่งห้องที่สองนี่
อันนี้ห้องห้องที่อันนี้
เอา ฮะ
ห้องห้อง ห้องอุจจาระ
เออ ติดกะโหลเลยเนาะเพิ่นใช้โควิดแล้วยังบ่
โดย ย่างย่างย่าง
เออ
ติดบานประตูแล้วเบิดพวก
เออ
เพิ่นสิใช้เพิ่นว่า
ห้องนี้เด้
ห้องนั้นก็ย่าง
เย้ย โอ้ห้องนี้ใช้ ใช้บ้านอะไรนี่
อ๋อ
อ๋อ
ได้ได้ ได้แต่นั้นนะ
ใช้บ้านสิทาสีได้นี่นะ
เออ ทาทาสีควันได้
ว้าว
ทาทาสีควันไฟเลย
เออ
งาม
อ๋อถือว่า บานประตูนี่ก็คัก เอาไม้
ไม่ไม่กิ๊ก
คัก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 
ไม่กิ๊กดี
เออ สุดยอดแล้วนี่ห้องน้ำนี่
ก็กันว่าใส่กันว่าติ๊กเพดานด้วย
เออ เออ ห้องตัวนี้ก็
ดอก
เรียบร้อยเนาะเออ ใส่บานเรียบร้อย
คุกขี้ดินออกเสียแล้วกรอบก่อน
อ่า นี่ ใส่บานจากอีกสองห้องเนาะ
เออ
จึงใส่หัววิทย์ ใส่โถส้วม ถือว่าคักแล้วแหล้วนี่นะ เอาอย่างห้องนี้ แล้วก็ห้องนี้นี่ ใกล้สิแล้วแล้วทุกคนเอ้ย
เย้
ใกล้สิได้ใส่ห้องน้ำใหม่ๆแล้วบัดนี้ เออ เอายินดีต้อนรับทุกคนเด้อผู้ใดมาใช้บริการนวดแผนโบราณอยู่สวรรณเขตพี่น้องบ้านนาเราหงหมอตา เออ มาได้มาได้ห้องน้ำก็แล้วเลยเด้อ เออ ซึ่งงบประมาณก็ หลักๆก็แม่นเฮียเกียเนาะบริษัทน้ำดื่มโลมาคำ เอ่อแล้วก็บริษัท อุ้ย
มาเตะยังอ่ะ
เตะอิหยังกันแล้ว โอ้ยน้ำกินเพิ่น บริษัทอาณา ล้านสร้างมินิโลนบ่อคำเซโปนเนาะ อ่าแล้วก็อีกจำนวนหนึ่งก็คือ พ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวงานบุญทรงเฮือบุญทัดโพนทัดอิงหัง เอ่องานสวรรค์หันษาในสวรรค์ฟันเฟส เอ่
เทสบุ๊ก
แล้วก็ เงินนวดแน่นี่พ่อแม่พี่น้องมาสนับสนุนเนาะ มาเฮ็ดห้องน้ำหลังนี้ เอ่อตกมูลค่านี่บ่ต่ำกว่า แปดสิบล้านพี่น้อง อ่า
ว่า
รวมๆแล้วเนาะทั้งค่าสร้างค่าอิหยัง ค่านู่นค่านั่นค่านี่ บ่ธรรมดาได้พี่น้องเอ้ย เออ เอาเจอกันคลิปหน้าว่าสิ ฮอดไสว่าซั่น อันนี้เอาสำนีกันซะก่อนเนาะจันป้ายเนาะ
โดย
โอเคบ๊ายบาย